สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูแว่นTechnofarm ฟาร์มรู้ดีๆที่เราสรรหาและมีให้คุณได้ในทุกๆวัน สโลแกนเราเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ พูดไปเรื่อยๆก็จำไม่ได้ อ่ะวันนี้เราจะทำอะไรกันดีนะครับ เพื่อนที่เคยเข้ามาหลังๆนะครับ อี พี ตั้งแต่ช่วง สามสิบ ขึ้นไปมันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเวิร์กช็อปแล้วนะฮะ ถ้าอยากจะมึนๆดูความรู้อะไรมันจะมีประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปดู part แรกๆนะครับ เดี๋ยวพอพ้นจาก สามสิบ กว่าๆขึ้นไปละ เราก็อาจจะเข้าในช่วงคือถ้าผมมีเวลาว่างกันนะ ก็จะค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เล่าให้ฟังแล้วกัน ช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวผลฮะ เราไปทำนั่นทำนี่มาวางแผนวางผังอะไรเราก็ค่อยเก็บผล พอเก็บผลปั๊บก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลามานั่งโม้ทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ คือเราเอาทฤษฎีที่เราบอกกันไปใน อี พี แรกๆ เอามานำใช้กัน แล้วก็ใช้กันอย่างต่อเนื่องนะฮะ ทำนั่นทำนี่ได้ผลดีมั่ง ผมก็จะบอกว่ามันดี ได้ผลไม่ดีบ้าง ผมก็จะบอกว่ามันไม่ดีนะครับ ผมทำได้ยังไง ผมก็จะเล่าให้ฟังอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้ทำได้ดีทั้งหมด ส่วนใหญ่ของผมมันจะเฟลซะด้วยนะครับ ไม่ได้ดีทั้งหมด แต่ว่าก็ลองทำดูฮะ หลักการของผมง่ายๆ เอาสิ่งที่อยู่ใกล้มือซ้ายขวาหน้าหลังลองรื้อดูลองหาดูนะครับ ของหลายๆอย่างมารวมกันเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นระเบียบหรอก เช่นกระถางที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ภาพภาพมันวิ่งไปเรื่อยนะ นะ เข้าใจกันนะ จะได้ไม่เบื่อนะครับ ผมก็เอาไปเรื่อย <laughs> พูดไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ได้แยกว่าผมจะแยกทำอันนี้อย่างเดียวเลย บางวันมันก็คอมไบรวมอย่างอื่นไปด้วยนะครับ เป็น combo set ไป ลักษณะคล้ายๆกับไปร้านไก่ทอดแล้วสั่ง combo set มา มันก็มีน้ำด้วย มีมันฝรั่งด้วย มีไก่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำแยก เฮ้ยวันนี้เฟรนช์ฟรายอย่างเดียวเว้ย ก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงเก็บงานเนี่ย มันมีหลายๆอย่างรวมๆกันนะครับ เพราะว่าแปลงมันไม่ได้ใหญ่อะผมไม่ได้ทำอย่าง ผมไม่ได้ปลูกอย่างเดียว ไม่ได้ปลูกแบบผักบุ้งอย่างเดียว ก็ผักบุ้งเลยไม่ใช่นะ ต้นหายเอวอะไรก็มี แล้วก็พวกไม้มงคลก็มีนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปนะ มันค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากทำอะไรผมก็หยิบมาทำที่มันใกล้มือ และทุกๆวันผมก็จะมาปลูกต้นไม้อย่างน้อยวันละหนึ่งต้นให้กับประเทศไทยนะครับ เราเกิดที่ประเทศนี้เราทำความดีเพื่อประเทศได้หลายวิธีนะครับ ไม่จำเป็นต้องรักประเทศ แล้วกูจะต้องจัดการไปอยู่แต่คนเดียวนะครับ เราทำได้หลายวิธีมากนะฮะในการรักประเทศนี่คือวิธีหนึ่งที่ผมทำได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในสภา <laughs> เริ่มแล้ว ผมไม่ได้อยู่ในสภา นะครับ ทุกอย่าง ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนศึกษาเรียนรู้ ถ้าไม่รู้จัก หมุนเวียนทดลองทำอะไรเดิมๆแบบเดิมๆ ก็จะได้รับผลลัพธ์แบบเดิมๆนะครับ ถ้าเราลองทำอะไรใหม่ๆดู มันก็อาจจะพบความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งมันทำให้เราเรียนรู้ แล้วก็ปรับไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นครับ ศึกษาเยอะๆนะฮะ ดูคนรอบข้างเยอะๆ ฟังด้วยหูดูด้วยตาอย่าอ่านแต่รายงานลงตลาดมั่ง ลงตลาดมั่ง ไปเดินคนเดียวบ้าง ไปฟังเขาพูดบ้าง แล้วเก็บมาคิดไม่ได้ให้เชื่อนะ ไปตลาดหนึ่งแล้ว ฟังคำวิจารณ์มาไง ลองไปห้างสรรพสินค้าดูฮะ ลองไปเดินดูสิว่า เอ๊ะ มันมีอะไรสอดคล้องกันไหม นะครับ มันก็ทำได้หลายวิธีเหมือนการเกษตรนั่นแหละ <laughs> ลองฟังดูฮะ อย่าอ่านแต่รายงาน อาจจะต้องลองฟังด้วยหูดูด้วยตา แล้วถ้ารักจริง หาทางออกร่วมกันฮะ หาทางออกร่วมกัน เท่านั้นเอง กว่าจะเข้าเรื่องได้ ล่อไปเกือบห้านาทีนะครับ ผมพูดเรื่องการเกษตรอยู่นะ อ่ะ วันนี้ เราเข้า อี พี นี้เรื่องของการย้ายต้นกะเพราแล้วกัน นี่ เหตุของการที่ต้องย้ายกะเพราก็คือผมก็ทำปุ๋ยพืชสดไปเรื่อยเนาะ ถางหญ้าถางทางไป เพราะมันเริ่มคันตีนแล้ว นะครับ ก็เลยเอ้าถางสักทีถางไว้ถางมา อุ้ย เจอกะเพราเว้ย สองต้น กะเพรา กะเพราธรรมชาตินี่แหละ มันตกอยู่ ทีนี้เราก็ต้องเก็บมันใช่ไหมฮะ วิธีเก็บมันเนี่ยผมจะทำยังไง วิธีเก็บก็คือ ต้นน่ะมันติดอยู่กับดินใช่ไหม รากมันลงไปในดิน ปัญหาของดินที่นี่มันก็คือว่ามันไม่ใช่ดินปลูกต้นไม้ มันเป็นดินสำหรับก่อสร้าง เพราะฉะนั้นข้างล่างมันจะมีอิฐหินปูนทรายเต็มเลย คือเราจะขุดได้ยากมากครับ จะเอาเสียมมาแงะเสียบลงไปปั๊บเจออิฐชิบหาย แรงก็ไม่พอ ค่อยๆคุยทีละอันมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรา แหวกทางให้ได้มากที่สุด หลักการก็คือเอานิ้วนิ้วนิ้วแหวกแหวกขุดขุดขุดมันจะเป็นเศษหินแล้วก็ดินมันจะร่วนๆอ่ะ ดินทรายมันก็ดึงง่าย เอาน้ำราดลงไปสักถ้วยหนึ่งนะครับ แล้วอ้อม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 มันออกมาความกว้างจากฐานมันประมาณสักสามนิ้ว ตีให้มันเป็นวงเลยอ่ะ เออ เหมือน เหมือนยานดราก้อนบอลชนโลกอ่ะ ตู้มมาเป็นอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ค่อยๆเอานิ้ว ดันลงไปให้ลึกที่สุดครับ แล้วก็ดันมันขึ้นฮะ อย่า อย่าดึงต้นขึ้นนะ เพราะเดี๋ยวรากจะขาด พยายามดันให้มากที่สุด รากมันก็จะหลุดจากการยึดโยงของ ดินทรายนะครับ มันก็จะหลุดขึ้นมาเป็นราก ส่วนไอ้รากอ่อนๆ อื่นๆเราต้องการรากที่ยาวฮะ ส่วนไอ้รากรอบๆนั่นน่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็แตกออกมาใหม่ ไอ้รากที่ยาวนั่นน่ะสำคัญสุด ถ้ารากยาวมันหาย แต่จริงก็ไม่ได้สำคัญที่สุดหรอก มันต้องรวมๆกันเนาะ คือต้องมีรากสั้นๆข้างๆด้วย แล้วก็ไอ้รากยาวๆข้างล่างผมถึงขุดลงไปลึกๆหน่อยนะครับ ไอ้รากนั้นน่ะแข็งแรง ส่วนไอ้รากข้างๆเดี๋ยวมันแตกมาได้เรื่อยๆนะครับ อ่า โอเคไหมรากข้างล่างเนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนรากแก้วอ่ะมันเป็นรากรากหาอาหารที่แข็งแรงเพื่อเห็นไหมค้ำเพื่อให้ลำต้นมันตั้งตรงอ่ะมันถึงต้องยึดลงไปข้างล่างเหมือนหมุดน่ะปึกเข้าไปเราพยายามดึงไอ้หมุดตรงนั้นขึ้นมาส่วนในรากข้างๆเดี๋ยวมันจะแตกออกมาเองนะครับผมเจอสองต้นก็ขุดมันขึ้นมาสองต้นต้นก็ค่อนข้างสูงแล้วแหละแล้วก็ใบมีแมลงกัด ออร์แกนิกแน่นอนนะครับเพื่อนแต่มึงกินเยอะจังวะ <laughs> เอาขึ้นมาก็เดี๋ยวต้องเอาไปซ่อมนะครับพอขุดขึ้นมาเสร็จปั๊บภาพมันไปเรื่อยๆนะเพื่อนเพื่อนฟังไปเรื่อยฟังตอนเข้าห้องน้ำทำกับข้าวก็ได้ ก็ลากขึ้นมาอย่างนี้ผมก็เอารากไป ชุบน้ำยาเร่งรากครับสูตรที่เราทำกันไปแล้วนะครับสามสิบนาทีนะ แล้วแต่นะครับวิธีนี้ก็คือพอขุดขึ้นมาเนี่ย น้ำยาน้ำยาเร่งรากไม่จำเป็นต้องใช้กับต้นปักชำเท่านั้นนะไอตัวที่มีรากขุดขึ้นมาใหม่ๆต้องการให้มันฟื้นเร็วเราก็ลงไปได้เพราะผมอธิบายให้ฟังแล้วว่าข้างในนั้นมันคืออะไรนะครับไปหาดูใน อี พี แรกๆนะครับว่าทำไมเขาต้องใช้ ไอเครื่องดื่มชูกำลังว่าใช้กะปิใช้ผงชูรสว่าเออไปหาดูนะครับเพื่อนๆรู้แล้วอันเนี้ยเป็น เป็นไอเทมที่เพื่อนจะต้องมีที่บ้านเลยทำไว้เลยฮะทำรอไว้ได้เลยเพราะถ้าคุณจะต้องปักชำหรือจะต้องย้ายพืชอะไรบ่อยๆเนี่ยใช้ตัวนี้ครับหรือแม้กระทั่งนะลงพืชใหม่คุณเจือจางแล้วราดลงไปยังได้เลยครับ เออมันก็จะช่วยให้พืช มีอาหารเสริมมากขึ้นแล้วมันก็จะโตเร็วขึ้นนะครับ อ่าอันนี้นะผมบอกนะคุณต้องเก็บใส่พอร์ตเอาไว้อันนี้คุณต้องมี หลังจากที่ ผม แช่ ไปประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็ไปเดินซ่อมกะเพราเปรตผมมาฮะอันนี้ตัดแต่งกะเพราเปรตมาเลยนะกะเพราเปรตก็ อี พี สองสาม อี พี ที่แล้วมั้งคือกะเพราต้นสูงใบเล็กผมจะซ่อมมัน นะครับวิธีจะซ่อมคือ รื้อของเก่าออกมาก่อนตัดกิ่งอะไรที่ไม่ดีออกมาก่อนนะครับไอ้กิ่งที่ตัดออกมาเนี่ยผมตัดอย่างมีสตินะ แล้วก็ผมจะเอามันไปปักชำจะขึ้นไม่ขึ้นก็ตามดูกันไปฮะ ขึ้นหนึ่งกิ่งก็บุญหัวแล้วไม่งั้นก็ต้องทิ้งทั้งหมดใช่ไหม <laughs> ลองดูไหนตัดมาแล้ว พอครบสามสิบนาทีผมก็เอาไอ้ต้นชุดแรกอะเอาไปทำงานนะครับแล้วก็เอาไอ้ที่เหลือเนี่ยปักจุดๆลงไปแช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้นะครับ ไอ้ นี่คือรากที่เอาขึ้นมาประมาณนี้นะครับ วิธี วิธีต่อมาคืออะไร คือ ผมจะเอามันไปลงดินนะครับผมก็เตรียมกระป๋องมาสามใบนะครับลูกมันอาจจะวนมาเรื่อยๆนะกระป๋องเนี่ยเป็นกระป๋องที่ข้างล่างมีรูนะอ่า แล้วผมก็ไปเก็บพืชสดฮะทีนี้ไม่เก็บพืชสดละเก็บพืชแห้งมั่ง อันนี้คือวัชพืชแห้งนะครับผมถอนมันมาแล้วประมาณนี้วันที่ วันที่หกโอเคประมาณสองเดือนครับถอนแล้วก็ตากเอาไว้ฮะตากแห้งเราจับขึ้นมานี่ เป็นปุ๋ยเอาไปผสมดินได้เลยนะ เพื่อนเอาไปผสมดินได้เลยทิ้งไว้สองเดือน สองสาม เดือนเนี่ยโอเคได้เลยมันจะแห้งละแล้วมันจะปลดปล่อยธาตุละส่วนใหญ่มันเป็นไนโตรเจนครับ นะฮะแต่เดี๋ยววันหลังผมจะลองวัดค่าให้ดูตอนนี้ยังไม่มีเครื่องมือแล้วก็ยังไม่ว่างเลย นะก็เหมือนเดิมฮะใช้จุดยืนก็ได้หรือเราจะใช้เครื่องมือในการกด ถ้ามันบดถ้ามันแห้งอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อัดมันเลยฮะอัดมันลงไปให้มันแน่นๆเพราะว่าเปรียบเสมือนมันเป็นดินเลยครับ เหมือนเดิมฮะไปย้อนดู อี พี แรกๆที่ผมทำนะปุ๋ยพืชสดจะมีพืชสดกับพืชไม่สดปนอยู่ช่างแม่งฮะใส่ไปฮะ มึงได้เวลา คืนกูละมึงกินดินกูซะอิ่มเลยมาจับลงหม้อให้หมด ลงหม้อเสร็จก็เหมือนเดิมครับท็อปปิ้งทีนี้ผมมีท็อปปิ้งใหม่ผมมี กากมะพร้าวกากมะพร้าวเนี่ยผมบอกเลยเอามาจากโรงมะพร้าวนะครับ อันดับแรกได้กากมะพร้าวมาไม่ว่าคุณจะเอาไป เอาไปสับเอาไปฉีกอันดับแรกคือถ้าคุณจะใช้คุณเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนครับ เพราะผลการทดลองแรกๆผมบอกแล้วว่าในกากมะพร้าวมันมีอะไรทีแรกมันเป็นกรดนะฮะ แต่พอเราแช่แช่แช่ไปแล้ว มันก็จะเริ่มใช้ได้ครับมันก็จะคายสารพิษแรกๆออกมาครับผม นะถ้ากากมะพร้าวใหม่ใช้ไม่ได้นะมันมีสารอะไรออกมาข้างนอกอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไอสารนั้นไปทดลองในการปลูกพืชดูแต่ผมทิ้งมันให้เก่าเลยทิ้งมันไว้ประมาณสองอาทิตย์ประมาณเป็นเดือนได้ละ นะครับผมแช่มันอยู่ในถังอ่ะอยู่นั้นเลยให้มันละลายเลยออกมาจนมันเย็นเรียบร้อย นะแล้วเราก็เอามาตัด ปึ๊บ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 ลองทับข้างบนลงไป อืมคือเรามีแต่ของเก่าๆมาใช้นะครับแล้วก็ ไอ้กากมะพร้าวเนี่ยมันก็เป็นอาหารของพืชนะครับมันมีโพแทสเซียมสูงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัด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 ไอ้ความรู้พวกนี้ อี พี แรกๆเลยนะผมโม้ให้ฟังนี่ผมรวม summary เลยแล้วก็ฉีกฉีกฉีกมันออกหรือเพื่อนๆจะถนัดตัดก็ได้ แล้วก็ทับมันไปข้างบนนะครับส่วนบางทีผมได้ต้นอะไรมาเก็บตกแล้วก็วางๆไปฮะไม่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 ต้องซีเรียสเพราะพวกนี้มันเปื่อยยุ่ยง่ายอยู่แล้วไม่มีปัญหา แล้วพืชที่เราเอามาปลูกมันก็มีรากอยู่แล้วครับเดี๋ยวมันจะจะจัดการของมันเองเดี๋ยวผมมีวิธีจัดการต่อไปอีก ใส่เข้าไปครับแล้วก็เอาดินถมเข้าไปอ่าเอาดินดินดินมาจากไหนล่ะก็ไอ้ดินที่เขาขายนั่นแหละหรือดินแถวๆที่คุณมีก็ได้ เอามาร่วนๆซุยๆอ่ะใส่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 เข้าไปปีๆทับทับทับเข้าไปนะครับแล้วก็ เอาไปวางในอ่างครับผมมี บ่อครับบ่อสองร้อยลิตรอืม ทำไมใช้บ่อวะพี่ จำทฤษฎีเรื่อง Wicking Bed ได้ไหมครับนี่คือ Wicking Bed Level หนึ่ง Wicking Bed แบบเปิด นะครับนี่คือ Wicking Bed แบบเปิด Level หนึ่ง ง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยวคราวหลังเราก็จะมาปลูก Geoponics ด้วยวิธี Wicking Wicking Bed Level Level สอง ก่อน Level สอง คืออะไรทำให้มันเป็นระบบปิดเดี๋ยวตามๆดูไปเรื่อยๆฮะ ระบบเปิดคือเอาไปแช่ปุ๊บ ใส่นะครับฟังไปเรื่อยๆฮะใครมาทีหลังก็ ไปไปต่อคิว <laughs> ไปดูแรกๆก่อนถ้าอยากเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับผมจะค่อยๆพูดไปเรื่อยๆเห็นไหมมันจะมีศัพท์เทคนิคออกมาเรื่อยๆผมถึงบอกไง ว่า อภิธานศัพท์มันจะได้ตามกันทันไม่งั้นไล่เล่ากันมั่วตัวไปหมดฮะเดี๋ยวมันจะมีศัพท์เยอะกว่านี้อีกครับผมค่อยๆไปสนุกๆฮะ เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์อะเออ นั่งฟังไปเหมือนฟังวิทยุอะฟังไป ทีนี้ไอ้น้ำที่ใส่ข้างในมันก็จะท่วมเข้ามาถึงในระดับที่มันอยู่ถูกไหมครับ ตอนนี้มันหมดหน้าฝนแล้วเนาะแล้วผมก็วางไว้ในโรงเรือนนี่โรงเรือนนะเนี่ยทำไมรกจังวะ <laughs> มันมีสแลนอยู่ข้างบนฝนตกน้ำก็จะไม่เข้าแล้วล่ะแล้วมันก็จะมีสปริงเกอร์ที่ run อยู่ข้างนอกนิดๆหน่อยๆครับวันหนึ่งก็ run ประมาณสี่รอบนิดหน่อย นะครับ น้ำที่ใส่ประมาณครึ่งของไอ้ถังถังต้นไม้ที่แช่เอาไว้ น้ำก็จะขึ้นอยู่ประมาณครึ่ง มันก็จะท่วมไอ้เศษซากพืชนั่นนะถูกไหม แล้วเศษซากพืชมันก็จะยุบลงไปเรื่อยๆจากน้ำหนักข้างบนที่กดลงมาข้างล่างโดนน้ำก็จะยุบลงไป แล้วเราก็ใช้ขี้วัวครับน้ำขี้วัว นี่ ท็อปปิ้งลงไปฮะเทราดลงไปแล้วก็เทลงไปในถังด้วย เหมือนเดิมเราใช้แบคทีเรียเราใช้จุลินทรีย์นะครับในกลุ่มของแบคทีเรียลงไปย่อยนะครับ บอกไปแล้วนะจุลินทรีย์เป็น เป็นเซต แบคทีเรียเชื้อราเป็น subset ของของจุลินทรีย์เรียกรวมได้ราก็คือจุลินทรีย์ครับแบคทีเรียคือจุลินทรีย์แต่ส่วนใหญ่ทัพหลวงคือแบคทีเรียนะครับแล้วก็ใส่จุลินทรีย์เข้าไปหรือขั้นตอนนี้คุณจะใส่จุลินทรีย์อะไรก็ไม่ไม่ไม่แปลกนะฮะเพราะจุลินทรีย์มันมีหน้าที่ในการ เออทำไมเขาถึงต้องใส่อันนั้นวะ จุลินทรีย์มันมีแต่ละค่าย เอาอะเอาเป็นว่าจุลินทรีย์มันมีหน้าที่ในการ ย่อยสลาย ธาตุอาหาร โอเคไหมมันก็จะกินในพวกเศษพืชเศษอะไรนี่แหละเข้าไป แล้วมันก็จะปลดปล่อยธาตุออกมาคือตัวเล็กกินเล็กปล่อยเล็กออกมาอีกนะครับมันก็คือเป็นจุลธาตุแล้วพืชก็เอาจุลธาตุนั้นไปใช้งานได้ โอเคไหมเขาถึงใช้จุลินทรีย์กันไงตัวที่มันเล็กกว่าไส้เดือนคือขี้มันอะ เออเป็นประโยชน์ต่อพืชคือขี้ออกมาเป็นธาตุแล้วอะเออ ในขณะที่จุลินทรีย์ไอ ไส้เดือนขี้ออกมาก็ยังเป็น เป็นอะไรเป็นสารละลายซึ่งก็เป็นกึ่งธาตุแล้วล่ะมันก็ใช้ได้แล้วมันเล็กมากแล้วธาตุก็ดูดซึมได้ไอ้พืชก็ดูดซึมธาตุเข้าไปได้ แล้วมันก็จะกินไล่ๆๆลงไปข้างล่างก็จะกินไล่ๆๆๆขึ้นมาสุดท้ายมันก็จะยุบครับ ฟุบแล้วก็ดินมันก็จะดีเพราะเราเลือกใช้จุลินทรีย์ตัวที่ดีครับ นะมันก็จะย่อย ย่อยของมันน่ะมันก็กินของมันไปเรื่อยนะครับพอกิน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 จนหมดแล้วเราไม่ได้เลี้ยงมันต่อมันไม่มีน้ำตาลเนี่ยมันก็ตาย โอเคไหมแล้วเราก็เทเพิ่มเข้าไป วิธีทีเพาะจุลินทรีย์เดี๋ยวค่อยไปตาม อี พี หลังๆเนาะก็สอนเพาะก็ที่ใช้สูตรไหนก็ได้ที่เขามีขายก็ได้ไอ้สูตรหมักพอดออะไรก็ใช้ได้หมดอ่ะ คือเราย่อยไปด้วยซึ่งไอ้พวกนี้มันไม่ได้ย่อยรากพืชแต่มันไปย่อยแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีด้วยนะ โอเคไหมในในสภาวะอย่างเงี้ยมีแบคทีเรียตัวดีและไม่ดีเราพิสูจน์มาแล้วว่าในขี้วัวเนี่ยมันมีแบคทีเรียตัวที่ดีแล้วก็เอามาย่อยในนี้ครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆฮะ ตากแดดไว้ มันก็จะไล่ไล่ไล่กินไปเรื่อยแล้วก็ทิ้งไว้เงี้ยรดน้ำบ้างนะครับ นี่พอมันก็จะเริ่มย่อยออกมาพอมันมีที่ว่างก็เอาอะไรใส่ดีเอาขิงใส่ลงไป นี่คือต้นขิงนะครับขิงอ่อนก็ใส่ลงไปฮะ ข้างล่างมันก็ เหมือนจุลินทรีย์อ่ะมันก็จะช่วยย่อยดินให้ด้วยไอ้รากรากของขิงก็จะได้กินดีขึ้นโอเคไหมไอ้ขิงนี่เราก็ เทน้ำขี้วัวไปข้างบนอยู่แล้วนะครับก็ไม่แปลกฮะ ก็ใส่ลงไปได้มันมีพื้นที่ว่างนี่ก็จับเพื่อนขึ้นเรือไปด้วย อย่าไปคนเดียวนะครับ ทีนี้กลับมาที่กะเพรา กะเพราที่ผมแช่ไว้นะครับผมก็เหมือนเดิมฮะมาปักชำที่ทรายคราวนี้ผมจะเอากะเพรามาปักชำโดยที่ ไม่ควบแน่นบ้าง นะครับเพราะไอ้ที่ควบแน่นทำไปแล้วก็ได้ผลลัพธ์ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกสรุปว่ามันอยู่ที่กิ่งพันธุ์ที่ บางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าผมก็ปักในทรายแล้วก็เอาถุงคลุม ได้บ้างไม่เยอะ ทีนี้ ถ้าผลลัพธ์มันออกมาที่กิ่งพันธุ์ดีไม่ดีงั้นกูเยอะไว้ก่อนแล้วกันใช้ระบบนักเลงเก่งต้องเจอเยอะ มึงกิ่งไม่ดีใช่ไหมงั้นงั้นกูใช้ค่าเฉลี่ยแล้วกันกูเยอะเลย <laughs> วันนี้แน่นเลย เอาดีมึงเอาเออเอาตกร่วมยี่สิบกว่าต้นอ่ะมันจะไม่ติดสักต้นก็ให้มันรู้ไปเออพอใช้วิธีแบบเดียวกันเลยโอเคไหม เก่งต้องเจอเยอะ เออคนเดียวสู้มันไม่ได้เรียกพวกมากระทืบ <laughs> เออเหมือนเราปักโหระพาเนี่ยโหระพามันง่ายฮะ ผมเจอก็ พอปักกะเพรากะเพราเรียบร้อยเสร็จปั๊บผมก็มาเล่นโหระพาต่อโหระพาที่เราปัก แช่เอาไว้สิบ เดี๋ยวนะรุ่นนี้สิบแปดวันสิบห้ากับสิบแปดวันรากจะต่างกันครับ รุ่นสิบแปดวันหรือมันที่ลำต้นเนี่ยนะอย่างที่ผมบอกแหละสามวันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ รากก็ออกมาบึ้มเลยฮะต้นที่ สิบห้าวันก็รากน้อยหน่อยต้นมันอาจจะไม่ไม่ไม่เก่งเท่าเท่าเท่าต้นนั้นนะครับก็มีสองต้นงัดขึ้นมาวิธีงัดมันอยู่ในทรายงัดง่ายมาก เรามือจิ้มก็ทะลุลงไปแล้วในทรายอ่ะแล้วเราก็กวัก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 นะครับค่อยๆไล่อย่าดึงเพราะถ้าดึงรากมันจะขาดเราค่อยๆอ้อมล้อมๆมันเอานิ้วตะล่อมตะล่อมขึ้นมา เท่านั้นเองครับนี่คือ ปักชำในทรายที่ผมชอบมากมันง่ายมันสะดวกดีนะครับแล้วมันอยู่ในภาชนะ อืมแค่นั้นเอาขึ้นมาเสร็จ ผมก็เอาไปลงดินครับ ก็กระถางที่ทำเอาไว้ฮะข้างล่างปุ๋ยพืชสดก็เจอตรงไหนว่างก็เสียบมันลงไปครับ รอให้ให้มันตั้งตัวได้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อได้นะครับ นี่เป็นไง วันนี้เราก็ได้หลายงานเลยนะครับผม งานไหนที่ทำแล้วดีแล้วก็เพื่อนก็ลองเอาไปใช้ดูถ้ารู้สึกว่ามันสะดวกผมลองหลายๆวิธีนะผมลองไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆวิธีไหนไม่ดีผมก็เปลี่ยน วิธีไหนทำที่ดีแล้วก็แนะนำต่อแล้วก็หาวิธีใหม่ๆ การทดลองใหม่ๆเพิ่มเข้าไปดูจากของต่างประเทศบ้างของคนไทยบ้าง ดูอ่านจากหนังสือบ้างดูจากเทคโนโลยีบ้างนะครับแล้วก็เอามาลองประยุกต์ใช้แล้วก็ทำให้ดูแล้วก็สรุปผลให้เพื่อนฟัง นะครับถ้าผมทำวิดีโอทำไปเรื่อยทำทำแม่งอยู่นั่นนะแล้วแม่งก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยไม่ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันแบบเห็นชัดเลย ก็เลิกทำฮะ ก็ลาออกไปฮะ อืมถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยกูทำนี่แม่งไม่ได้มีของใหม่เลยเพราะหัวมันจั่วมาแล้วว่า Technofarm ผมก็ต้องเอาความรู้ดีๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีในการปลูกพืช ต่างๆเอามาให้ลองดูกันทั้งแบบง่ายหรือแบบยากเกษตรกรรมพื้นฐาน นะครับหรือเกษตรกรรมที่มันเริ่มยากกว่าสังเกตไหมตอนแรกๆมันก็จะมีปั๊มมีอะไร แต่ถ้าผมทำแล้วผมผมผมไม่ก้าวไปข้างหน้าเลยอ่ะมันเหมือนเดิมเหมือนอย่างเดิมเลยอ่ะผมก็เลิกทำอะผมลาออกดีกว่าเพราะผมเช็ค feedback แล้วดู เอาทำไปแล้วคนก็ไม่ได้ประโยชน์อ่ะก็มาศึกษาแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <laughs> ออกกูออกกูแมนพอเออ โอเคไหมวันนี้ก็ได้ผักบุ้งเก็บมากินเนี่ยผักบุ้งปลูกจากดิน สองอาทิตย์ยาวประมาณสามคืบผมเก็บมากินได้เลยเก็บขายด้วยมีเพื่อนถามซื้อก็ขาย นะครับเพราะว่ากินไม่หมดหรอก พอหมดเสร็จผมก็ลงแปลงใหม่นะครับเดี๋ยวผมก็จะปลูก ในที่แปลกๆนะครับอันนี้ปลูกแบบธรรมดาก็ปลูกนะพื้นฐานคือคือพื้นฐานผมไม่ค่อยอยากจะพูดนะเพราะว่ามันมีคนเขาทำกันเยอะแล้วอ่ะผมก้าวไปในช่องที่คนเขาไม่ค่อยพูดดีกว่า เออไอช่องเนี้ยโอกาสผิดพลาดมันสูงใช่มันผิดพลาดได้มากเลยนะครับเพราะว่าเป็น เป็นเป็นวิชาที่ซับซ้อนมากขึ้นเป็นการปลูกพืชในอาคารจริงๆมันคือการปลูกพืชในอาคารนะมันเป็นวิชา agricultural จากประเทศฝั่งตะวันตก ตะวันออกกลางด้วยซ้ำที่แม่งไม่มีน้ำอ่ะ แล้วแม่งก็ร้อนกลางคืนหนาวนรกแล้วมันต้องปลูกพืชอ่ะ อะไรประมาณนั้นนะก็เอามาประยุกต์ใช้แต่เมืองไทย ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนทำเพราะดินดำน้ำชุ่มอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันคือบ้านช่องมันเยอะเฮ้ยเราปลูกพืชในบ้านได้นี่หว่ามันมีกระถางนี่หว่าเราทำวิธีไหนได้บ้างวะเออประมาณนั้นนะทำไมคลิปนี้มันบ่นนานจังวะ <laughs> ไม่เอาละพอละกูลาออกแล้วแค่นี้นะขอบคุณครับ